สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC ทั้งบ้านนะท่านคนนะครับ ผมที่อยู่กับสมโจ สวัสดีครับ เอาไฟนึ่งข้าวกันนะครับผม นึ่งเลยนะครับ เวลานึ่งข้าวนี่นะ ไปเลยนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ ทำแรงเยอะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ นึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับ มาไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณพ่อขอบแม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านด้านล่างด้วยนะครับ ที่มาติดตามคลิปช่องโจ้สายลุยครับผม บรรยากาศรอบค่ำนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ ทำงานบ้านกันนะครับผม ฝากเข้ามาดูคลิป ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม การนึ่งข้าวนึ่งน้ำครับผม บรรยากาศรอบค่ำกันนะครับผม เยอะมากนะครับ FC นะครับ FC นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านคนเลยครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะข้าวเย็นใส่กันนะครับผม ขอบคุณแม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านคนด้วยนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ คนที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับผม บรรยากาศรอบค่ำกันนะครับผม ทำงานบ้านกันนะครับผม นึ่งข้าวกันนะครับผม มาแล้วช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ช่วยมาดูคลิปฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะตั้งหม้อข้าวกันแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ เดี๋ยวเราทำกวาดทำความสะอาดบ้านกันนะครับผม ที่พวกเราฟันฟืนนะครับ มันเป็นการรอบค่ำนะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งบ้านนะ ทุกคนนะครับผม ที่ฝากช่องโจ้สายลุยที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วนะครับผม รอบค่ำกันหน้านี้นะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งหมดนะทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ไปติดตาม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อมาติดตามคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศรอบค่ำกันนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับ เอฟซีทั้งหมดนะ ที่สนุกนะครับ คนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศรอบค่ำกันนะครับ ค่ำแล้วนึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผม ดูหน้าเตาไฟเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทั้งหมดนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุย อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ